ตอนนี้ 6:43 น.นะครับ ก็กำลังออกจากอำนาจเจริญนะครับ ไปรับยายที่บ้านกูกระสิงนะครับ เพื่อที่จะไป วันนี้ ไปดำนา ซ่อมข้าวนะครับ ที่มันไม่เกิดนะครับนี่รถอะไรครับลูกครับ
กี่ครับ
รถเทคอนกรีตครับ
กี่ครับ
ว้าว
อันนี้เป็นรถเก๋ป้ายรถเก๋ครับแม่
ครับ ผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านยายนะครับ ออกจากอำนาจมา 6:30 นะครับ ถึงบ้านยาย 9 โมงครับขนของเสร็จเรียบร้อยครับ เดินทางต่อครับผมครับ
1 2 3 เริ่ม
ท่านผู้ชมครับ ผมก็ออกมาจากบ้านกูกาสิงห์นะครับ ตอนนี้ถึงแยก
โกนา
วัดกูพระโกนานะครับ วันนี้ก็จะออกไปทางราศีสไลยเพื่อจะออกไปทางยางชุมน้อยแล้วก็ไปทางอุบลราชธานีต่อไปนะครับ รถนี้ก็ทยอยมาเรื่อยเพราะว่าตรงเนี้ยมันเชื่อมต่อไปจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านผู้ชม อ๋อ มี monkey เลยนะครับ ตอนนี้ลูกผมก็บอกว่า Daddy monkey แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มทำถนนแล้วครับ
ติดแดง
แดงอาจจะมาก่อฝาก็ได้ กันฝาไว้ ชั่วคราว สิงโต monkey
อี
monkey
ดูอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
Monkey
ใช่
Monkey
ใช่นั่นไง
This monkey
ว้าว monkey เฮ้ยในนี้มันต้องมีดีเยอะแน่นอน
โอเค
ใช่
stop ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เที่ยง 18 นาที ผมเพิ่งถึงแยกลือคำหานเองครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเด็กก็กินข้าวกล่องครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะได้กลับบ้านกี่โมงกันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ครับ ข้างหลังผมนี่ก็คือเด็กนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมไม่เชื่อท่านผู้ชมลองดูครับ โอ้ยท่านผู้ชมครับรองเท้าก็หล่นจ้อยครับ เอ้า โอ้ยใส่ ล้ม ใส่เสร็จยังครับลูกครับ เอาใส่ดีๆอย่าให้มันหล่นโอ้ย เอาขึ้น ไปนะครับท่านผู้ชม เอาเด็กไปด้วยนะครับ เอ้ย โอ้ย โทรศัพท์ตกครับท่านผู้ชม โอ้ไม่รู้ว่าคุณสิงโตกู๊ดบอยเขาเหนื่อยตรงไหน เดินมาแม่กับยายจะดำนาเร็วท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมาดำนา สาบข้าวนะครับ เย้เสร็จแล้วครับหนึ่งมัด โอเคเสร็จไปแล้วครับ อีกสองมัดสิได้สมัยน้อยยาย เอาละครับท่านผู้ชมครับแฟนผมบอกว่าไม้ดำนามันไม่ work ว่าสั่นผมสิลองมึงเดี๋ยวนี้พี่น้องตอนนี้มันลมดีอยู่เอาทางนี้หากออกว่าสั่น ปึ๊บหนึ่งละอุ้ย เอาสาม มันต้องออกจากมัดท่านผู้ชมถ้ามาเอามันดึงออกมันจะแน่น แต่มันซ่าดิท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองเอาออกจากมัดนะมันจะเป็นยังไงครับมันสิคือบ่อันลองหน่อยๆมันคือลองมันก็เบิดมัดหนึ่งสิใช้เวลาจักนาทีเด้อ มันซ่าพี่น้องนี่มันสิปวดแอวยังมันซ่านี่พี่น้องอันผู้สาธิตว่าดีดีดีนั่น เฮ็ดจนแล้วนี่นี่ครับนี่นี่ ไม่เห็นไอ้โค่นต้นกล้าหักพร้อมนี่นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ นี่ครับมันต้องเฮ็ด ที่ผมยังบ่เชี่ยวชาญ มันต้องเลยยังก่อใส่ตะกร้าคือของเพิ่นน่ะนะมันอาจจะเป็นผู้ลังคนเขาใส่ของเด้อครับเด้อแต่ว่าสำหรับผมนี่ก็สิกดลงนี่เจ็บมือย้อน ยายว่ามันต้องดิดแล้วกว่านี้ผมก็ว่าจั่งซั่นล่ะนี่อันผู้ลังคนเขาใช้ข้าเจ้าสาธิต เห็นว่านี่นี่ครับมันก็ยังติดขึ้นมาจังซี่ นี่ สำหรับผมขออนุญาตว่าผมให้จักหกเนาะ <laughs> ถามว่าบ่ปวดว่าบ่ปวดแท้ๆละแอวเจ้าพ่อเจ้าบ่ได้ก้มนี่แต่ว่า อันนี้มือสมัครเล่นนะครับพี่น้องนี่ครับท่านผู้ชมใส่ไปใส่มานี่มันก็เริ่ม work อะเด้พอแม้มันก็เร็วขึ้นเด้นี่เนี่ยดินกับเขานี่หลายเขาหลายเขาไม่กันนักเขานักเขาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ว่าพื้นบ่ปวดแอวดี ดีครับแต่ช้า เปลืองเวลาหลาย ดำเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ใส่ได้ประโยชน์แต่ยายนี่ เฮ็ดหลุมตอนเทิงบกนี่ยาย น่ะเห็นบ่ติดดินนะบัดนี้ โอ้ยอมอันรีวิวว่าดีนะอันดีส่วนหนึ่งเด้อพี่น้องเห็นบ่กล้าฟู่ล่ะดีที่ไม่ปวดเอวแต่เสียกำลังแขนเยอะ เห็นบ่พี่น้องสุดท้ายกบดำครับ <laughs> ซ้ำนี้ก่อนครับผมเฮ็ดเวียก โอ้ พี่น้องครับ ดำได้เท่านี้5 โมงกว่าแล้วครับท่านผู้ชมถ้ามีอีกครึ่งวันตอนบ่ายนี่เสร็จแน่นอนครับ แต่ยังว่ามาถึงช้าไปหน่อยครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มีรอยตีนควายนะฮะนาทางเข้านะครับควายมันก็ว่ายน้ำมาข้ามมาได้ก็มากิน ข้าวอ่อนนาผม กว่าจะถึงบ้านกี่ทุ่มมานี่2 ทุ่มไหมถึงบ้านนี่ นี่ครับ ยายก็ดำปิดท้ายละวันนี้เหนื่อยเกินไปขับรถไกลไปครับท่านผู้ชมจะไม่ตัดอะไรมากสำหรับวันนี้ขอลาก่อนครับ